สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทย ได้จัดโครงการชาวกาฬสินธุ์ไร้พุงไร้โรคด้วยแพทย์วิถีธรรมค่ะ งานนี้เราจัดขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่งถึงสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สถานที่ของการจัดงานอยู่ที่หน้าศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ แต่ก็มีพิธีการอยู่ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา จังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละค่ะ โดยในงานมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทยของเราได้มีการจัดตลาดวิถีธรรมขึ้นด้วยค่ะ ทั้งสองวันเลยนะคะ ทั้งวันที่หนึ่งและวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีวัตถุประสงค์ของการจัดตลาดวิถีธรรมก็เพื่อที่จะเป็นการแบ่งเบาภาระให้กับประชาชน และก็ยังเป็นการให้ประชาชนได้ศึกษาวัฒนธรรม การแบ่งปัน การเอื้อเฟื้อ การเสียสละ ในตลาดวิถีธรรมของเราค่ะ มีการบูรณาการสุขภาพพึ่งตนแบบผสมผสานด้านเศรษฐกิจพอเพียง กสิกรรมไร้สารพิษเข้าด้วยกัน ในตลาดนะคะ เรามีนโยบายของตลาดวิถีธรรมของเราก็คือการขายสินค้าในราคาสี่ระดับ ราคาสี่ระดับนั้นประกอบด้วยราคาต่ำกว่าท้องตลาดค่ะ ลำดับที่สองคือราคาต่ำกว่าทุน และราคาขาดทุน สุดท้ายก็คือแจกฟรีเลยค่ะ สินค้าสำคัญของตลาดวิถีธรรมของเรา สองรายการสำคัญสำคัญก็คือข้าววิถีธรรม ซึ่งเป็นข้าวไร้สารพิษนะคะ ข้าวนี้จะช่วยให้ผู้ป่วยที่ทานแล้วก็ลดโรคได้ค่ะ โดยหลักการขายข้าวของเราก็คือเราขายข้าวราคาเท่าทุนนะคะ เป็นนโยบายของแพทย์วิถีธรรมที่จะไม่ทำกำไรจากการขายข้าวค่ะ เพื่อให้ทุกคนที่มาร่วมงานนะคะ ได้รับข้าวไปรับประทานจะได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้า สำหรับทั้งผู้มีรายได้มากและรายได้น้อยก็สามารถซื้อหาไปรับประทานได้ค่ะ และอีกรายการหนึ่งก็คือปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยชื่อปุ๋ยงอกงามนะคะ เป็นปุ๋ยที่ผลิตมาจากชุมชนราชธานีอโศก นำมาจำหน่ายให้เกษตรกรและพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ ในราคาที่ถูกนะคะ
ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วยส่วนราชการระดับจังหวัดอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานสาธารณสุขทุกลำดับอสมเครือข่ายแพทย์วิถีธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์มูลนิธิวิถีธรรมแห่งประเทศไทยและประชาชนที่สนใจประมาณ หนึ่งพัน คน
เพื่อตอบสนองนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข และเป็นการแก้ปัญหาสุขภาพที่สำคัญของจังหวัดกาฬสินธุ์ที่จะต้องเร่งรัดแก้ปัญหาเรื่องของการป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อหรือโรควิถีชีวิต โรควิถีชีวิตนี้ประกอบด้วยโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง และก็โรคมะเร็งนะคะ ห้าโรคนี้มีแนวโน้มที่สูงขึ้น รวมทั้งเกิดภาวะ ของโรคไตที่มากขึ้นด้วยค่ะ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายว่าต่อไปนี้ประชุมประจำเดือนผู้บริหารทุกเดือน ที่เป็นการประชุมระดับสูงนะครับ ก็จะมีท่านรัฐมนตรีทีมที่ปรึกษาของท่านปลัดรองปลัดและอธิบดีทุกกรมและผู้ตรวจราชการทุกเขตเนี่ยนะครับ เราจะ วัดรอบเอวและก็ชั่งน้ำหนักทุกเดือน
ในวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลาประมาณ สิบนาฬิกานะคะ ได้มีการจัดทำพิธีเปิดตัวโครงการ ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า Kick Off นะคะ Kick Off โครงการนี้ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาของจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ซึ่งหอประชุมนี้ก็อยู่ในศาลากลางจังหวัดนี่แหละค่ะ มีกิจกรรมหลักที่สำคัญก็คือมีการร่วมลงนามความร่วมมือนะคะ หรือการเซ็น เอ็ม โอ ยู ของภาคีสุขภาพ กับหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ โดยในงานนี้มีรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ นายแพทย์สมศักดิ์อัครศิลป์ได้มาเป็นเกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานและร่วมลงนามความร่วมมือในครั้งนี้ด้วยค่ะ ในงานโครงการชาวกาฬสินธุ์ไร้พุงไร้โรคด้วยแพทย์วิถีธรรมนะคะ ได้มีการจัดเพิ่มเติมความรู้แพทย์วิถีธรรมให้กับผู้ที่มาร่วมงานโดยการจัดค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรมหลักสูตร สอง วัน ซึ่งผู้ที่มาร่วมค่ายสุขภาพของเราก็ประกอบไปด้วยบุคลากรจากส่วนราชการต่างๆค่ะ ทั้งระดับจังหวัดระดับอำเภอและจากองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น มีจากสถานบริการสาธารณสุขต่างๆ ทั้งโรงพยาบาล สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล อีกจำนวนหนึ่ง และมีผู้นำหมู่บ้าน ผู้บริหารสถานศึกษา รวมทั้งอสมหรืออาสาสมัครประจำหมู่บ้าน และเครือข่ายแพทย์วิถีธรรม ส่วนสำคัญก็คือประชาชนทั่วไปที่สนใจมาร่วมงานประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ท่านค่ะ ซึ่งผู้ที่มาร่วมโครงการค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรมของเรานะคะ จะได้ร่วมเรียนรู้และฝึกปฏิบัติการ ปรับสมดุลร่างกายด้วยเทคนิค เก้า ข้อหรือยา เก้า เม็ด วิทยากรประกอบด้วย ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจนนะคะ ผู้นำองค์กรแพทย์วิถีธรรมและทีมจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมจากทั่วประเทศ ได้มาร่วมกันบำเพ็ญนะคะ แบ่งปันประสบการณ์ความรู้เรื่องการแพทย์วิถีธรรม และก็ร่วมงานร่วมกิจกรรมกับทีมจิตอาสาเครือข่ายจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะซึ่งงานนี้ก็ได้มีการเชื่อมร้อยจิตอาสาจากทั่วประเทศและจิตอาสาชาวกาฬสินธุ์เราได้มาร่วมแรงร่วมใจกันเสียสละแบ่งปัน เพื่อพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์จะได้ก้าวไปสู่ผู้ที่ไร้พุงไร้โรคด้วยการแพทย์วิถีธรรมค่ะ